นี่ครับผมหางมันเห็นมั้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมก่อน
อืม ผมครับ สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้า
มสวัสดีซี่และพี่น้องสู่คนพี่น้องในประเทศและประเทศเที่ยวเนาะไปเถอะบุญเลยครับ ถ้ามาลาปะตองกับผมที่นี่ครับผม
นาน เอฟ ซี ขอมา
<laughs> เอฟ ซี ขอมาครับผมจัดให้ครับ ลุยแล้วปลาตองครับผมเพราะว่าน้ำเซ่มันอยู่แล้วครับผมผมคิดว่าปลาตองมันขึ้นมาแล้ว ลองเบิ้ง บ่ลองบ่รู้ครับผมผมพยายามใส่หลายเถื่อเลยผมมันไม่ถือครับ เดี๋ยวที่นี่ลองเบิ้งน้ำมันหลายน้ำหลากครับผม ผมยังตรงมาละ
เที่ยวนี้ล้ำจะเถอะ
แมน ผมจะใส่ตะทีเด้อครับผม หัวฝายเพื่อนนะครับเนาะ ไปหาถ่ายฝายเพื่อน นี่ทิ้งเทหัวทั้งถ่าย <laughs> หน้าฝาย ไปลุยครับผม
เนี่ยอย่างปลากระเดิดหน่อย
นี่ปลากระเดือดหน่อยให้เขาครับผม นี่ครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เด็ด ปีที่แล้วก็ย่ามีตัวมันถือกระคักครับผม ปลาตองเฮา เบิ่งปีนี้เบิ่งเป็นยังไง เป็นลาบบ่ครับ แล้วมาพันกันดีแต่เบ็ดก็ได้
<laughs>
โอ้ย
บ่ได้ออกงานโดน
เนี่ยพันคือป่าคือปูผมตัวไอ้มาพันกันอย่างนี้นี่ <laughs> อยู่เป็นตะเบิ้งแต่เด็กผมปะตองไง เดี๋ยวผมใส่เบิ้งหลังเดียวนะครับเด้อผมอยู่ฝ่าใส่ครับอย่ามันดึก ง่ายๆครับผม ปะตอง ก็หมายไว้เนี่ยมัน หมายต้นลืม
ยังลืมไว้อยู่ที่
โอ้ยลืมไว้ครับผม
<laughs>
ลืมไว้ปัญญา แต่มองได้มองได้มันคือการเหมือนได้บานงามมันใส่แล้วลืม นี่ครับ เดือดหน่อยมั้งไงนะครับผม ไป จับไปเลย นี่ครับประมาณ ตัวหน่อยตัวนี้ปนกันครับผมปลากระเดือกก็ได้
นี่บลดิน
ตอนดินครับ <laughs> ตอนดินแล้วก็ดึกครับผม ไป
อืม
เรียบร้อยครับ
ไปป่ะ
อืม
อืม จะมาหลุดมือเสาเนาะ
แมนครับผมต้องรอดูมือสักครับผมเดี๋ยวเขาอยากแต้มครับมันสีเหลือครับ
มันบ่เห็นหู
แมน สวัสดีเงี้ยวสาวครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
ครับกับผม จาเม็ดครับรุ่นนะครับครับอุ้ยตื่นเต้นรุ่นปะตองครับผมพ่อใหญ่เป็นปะตอง เป็นยังไงครับรุ่นนู้นกันครับ <laughs>
สั่งยัง
หลังแรกครับหลังแรก นี่ไหน คือมันคือดึงที่ถึง คือบูดึงบูตึงไง บูตึงเลยครับ ก็เอาไว้หลัง โอ้หลอนครับผม อ่ะดุนหลังต่อไปครับ บ่เอาเลย นะครับผมคุณพ่อครับ นั่นไหนแจ็คตัวเยอะผม
โอ้ย
หาหกหลังล่ะ เหมือนอุ้ยห้อยหยาดแตกครับเรื่องมองนี่เด้อ
โอ้ย
มีการนะมองนี่ ห้อยหยาแตก
ตัวเป็นตาดีแฮะ
สายคือบ่ตึงนี่เห็นบ่หยาแตกๆสิ
อือ
อุ้ยไหลไปตึง
ห่วย
ตึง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  เฮ้ย รุ่นรุ่นรุ่นครับผมเห็นบ่
หือ
นี่
ผุดงาใหม่
ของแห้งไหม
ท่านน่ะป้าป้า
หาตัวไหน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย
เห็นแล้วขาวขาว
นี่นี่เจ้าได้ระบาดนี่
โอ้ย อุ้ยป้า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเท้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับผมหางมันเห็นมั้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมก่อน
อืม ดูครับ
เลิกป่ะป้า
ลึกอยู่
อุ้ย เอาดีๆเอาดีๆ เอาดีๆ อือสุดยอด ป้าจับดีๆ
ยึดของครับของแห้งเลย
โอ้ยขอเบิ่งเนี่ย โอ้ยป้า
นี่ครับผม มาแล้ว
อื
โอ้
อ
นี่ครับ
ป้า ดีใจแห้ง โอ้โห
ของแท้แล้วครับผม
อืม
นี่ จะพันยังพันยัง นี่ครับ โอ้ยของไง
นี่
ท่านครับผม
หื
อุ้ย
อดีนะยังอยู่เนาะ
ครับ
โอ้โห
ทั้งตึงเลย อุ้ย มาแล้วครับผมสิ่งที่รอคอย นี่
เฮ้ย
ในที่สุด
ยิ้มบ่หุบเลยว่ะเด้
ในที่สุดตามหาพ่อแล้วครับผม
หืม
สุดยอดเห็นว่ามันพันครับผม อืม
เชิญชมก่อนไม่ได้เจอกันโดนละ
อืม สมกับการที่รอคอยครับผม ไอ้ลงครับไอ้ลงข้าวเอาได้เยอะดีนะบ่ได้มุด อีกนิดนึงมันมันเป็นสั้นๆลงไปลึก เอ๊ะขออนุญาตปลดนะครับ
สุดยอดอือหือ
เขาสิแปลกๆ
อืม
อย่างนี้
แม่น ดีนะมาแต่เช้า
นี่ครับผมกินนี่เห็นไหม กินมิ้นเห็นไหมห้อยกินครับผม อื
ดีนะยังอยู่
ม ไงเลยครับผมโอ้ยดีใจครับ สิ่งที่ตามหา
อืม
เบ็ดเฮา บ่อาครับบ่
ห่างบ่
โอ้ยขอช่วยขึ้นนะครับเด้อ
โอ้ย
ของไงครับเอ้ย
อือหือ กล่องมันคือเป็น
นี่ครับ
สุดยอดอือหือ ปลาตุ้ย
สุดยอด
แต้มอะไรของปีบ่
อืมแมนครับแต้มแรกของปีก็ว่าได้ โอ้ มา
อืม
สดเลยครับผม งามครับ
เก่งเก่งเก่ง
หลุนหลังก็ไปครับผม
ข้าที่ชื่นชมนี่นี่
อืม
เป็นเด็กตัวนี้
หลังก็บ่เอาครับผม หัวฝายไอ้ ไอ้
หน้าไฟ
ฝายนะครับเนาะ เดี๋ยวถึงมาจัดใหม่ครับผม ไป ดูนี่ครับเหลืออีกสามหลังนะครับเนาะ
สามหลังเนาะป่ะดุน
อืม ครับผมดุนต่อครับเหลือสามหลังครับ
สามหลังเนาะ
อืม หมายเอา บ่ตึงเลยยังหรอโอ้ยบ่ตึงครับ โอ้บรรยากาศดีครับผมช่วงเช้า ถึง
อันนี้ก้นฝาย
อ่ะรุ่นครับผมรุ่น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  สามหลังเสียงไหนครับ
เหลือสอง
เดี๋ยวสองครับที่นี่
ตึงปะ
นกหนีเลยหลังนี่
<laughs>
นี่ว่าแมนเห็นใหญ่แปลกๆดีใจเบิด
อืมแน่นอยู่ <laughs>
อ่าหลังสุดท้ายครับผมที่นี่ ไปหลังสุดท้ายเขาอยู่ไหนครับ
ถูนเบิ้ง
รุ่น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  <laughs> สุดท้ายเลยท้ายสุดนี่วะครับผม
ที่แรกจนบ่ค่อยทายย้อนว่ามันบ่ค่อยถือ
อืม
ก็เลยบ่ บ่ค่อยทาย
อืม โอ้ยบ่มีหยังครับผม
ยังคือเก่า
สายบ่ตึงครับ สายตึงๆนี่แม่นโหลด เอาลอนเสยตัวนี้
โอ้ย
โอ้ย
มียังกินอยู่
มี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  เดี๋ยวจะมาใส่ไหมครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมบรรยากาศยามปะตองเฮา ใส่มาแต้มหนึ่งโอ้ยดีใจครับผมเป็นบรรยากาศซ้ายครับ
จ้ะฝ่าย เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
อืม เดี๋ยวจะมาแก่มืออีกครับผม เดี๋ยวไปหาเงียกันที่นี่ครับ นี่ครับผมขอสรุปผลงานอีกทีหนึ่งครับ
อืม
ดีใจด้วยครับผมแต้มแรกของปีครับคุณ
อือหื
ไงครับผม
อ
โอ้ ไงได้ละ
สุดยอด
เออ นี่ เออ <laughs> ได้ลาบครับผมนี่
ตักโลประมาณ
อาจจะสามสี่พุ่นละนักนี่อืม
สี่เนาะ อ
ดูดูบ้างดูแอนไอ้มอไซค์ให้เบิ่ง
ืม
อืมมา เอ๊ะมาเนี่ยครับพอมอไซค์ครับผม
อืม
นี่ <laughs> เอ้ยของไงครับผมอืมห่วงอาจว่าอ่ะ
สุดยอด
ไปสอบไป ลาบเหนียวนะครับเนาะสุดยอดแล้วครับผมได้ลาบแล้ว บรรยากาศยามวิปตองกับประมาณนี้ครับผมเช้านี้ครับ โอ้ยดีใจครับผมดีใจดีใจขออ่างนี้นะครับเด้อ ขอบคุณโดนจะได้กิน
ดีใจจนน้ำตาไหล
อืม ใจเงี้ย <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่ออกเราชิมจบขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปครับน้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
อยู่ดีแม่สู่คนครับ กลับมาเรื่อยๆครับผมคลิปหน้าพบกันไหมครับ
ลำรวยลำรวยจ้าคลิปนะ
ไปครับผมเอซี่ทุกคนครับไปกินลาบปลาตองน้ำผม
ลาบเหนียวเนาะ
ลาบเหนียวคักๆเลยมือนี้ครับผม <laughs> สมกับรอค่อยครับผมเดี๋ยวรอบหน้าผมจะจัดแบบคักๆเลยครับผมไป